สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา test การทำงานของกล้องนะคะ เป็นกล้องRICOH นะคะ mini zoom นะคะ เป็น power zoom เนาะตัวนี้ เป็นกล้อง compact ขนาดเล็กนะคะ ค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กก็พกพาง่ายเนาะ เลข serial ตรงนี้นะคะ number กล้องใช้ฟิล์ม 135 ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ถ่าน CR123A หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ แล้วก็ Shopee เนาะ โอเค เรามาใส่ถ่านกันก่อนดีกว่านะคะ เปิดถ่านตรงนี้นะคะ นี่ ให้เอาขั้วบวกขึ้นด้านบนนะคะ เปิดมาตอนแรกก็นี่นะคะ เปิดกล้องตรงนี้นะคะ on off โอเค มันก็จะกระพริบนิดนึงนะคะ เลนส์ซูมนะคะ ระยะอยู่ที่ 38 ถึง 60 นะคะ เป็นมาโครก็ได้นะคะ ซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะคะ นะคะ เป็น tele macro นะคะ โอเค ตัวกล้องก็เวลากดถ่ายก็คือกดชัตเตอร์ลงเครื่องหนึ่งก่อน เนี่ย ไฟจับโฟกัสจะขึ้นสีเขียวนะคะ AF สีแดงก็คือสัญญาณไฟแฟลชนะคะ โอเค แฟลชก็จะติดเนาะ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาถ่ายได้ตรงนี้นะคะ กดปุ๊บนี่ อ๋อ มันต้องกดพร้อมกัน กดรอบเดียวหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะ test สองรอบนะคะ เดี๋ยวเราใส่ฟิล์มก่อนดีกว่าเนาะ เปิดกล้องตรงนี้นะคะ ตัวกล้องให้จุกขึ้นด้านบนเนาะ เวลาใส่ฟิล์มก็พาดหางฟิล์มมาตรงแกนสีดำนี้ แล้วก็ดูร่องหนามเตยเนาะว่าตรงร่องดีไหม แล้วก็ทำเรียบๆ แล้วก็ปิดฝานะคะ โอเค ถ้าเราใส่ฟิล์มถูกจะขึ้นเลข 1 นะคะ ตัวกล้องสามารถล็อกฝาหลังได้เนาะ สมมติเราเป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนยืมกล้องไปก็ล็อกตรงนี้ได้นะคะ มันจะเปิดฝาหลังไม่ออกนะคะ ตรงเนี้ย กันแบบมือเราลั่นนะคะ แบบไปเปิดฝาหลังดูนะคะ ก็คือตรงนี้ล็อกได้เนาะ เปิดกล้องตรงนี้นะคะ ขึ้นเลข1นะคะ เวลากดถ่ายกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อนให้ขึ้นจับโฟกัสแล้วก็กดถ่าย ควรถ่ายให้ห่างจากแบบประมาณสัก1เมตรขึ้นไปเนาะประมาณสัก1ช่วงแขนครึ่งหรือประมาณ2ช่วงแขนประมาณนี้นะคะ แล้วแต่แขนความยาวแขนเนาะ เมื่อกี้ลอง test ตั้งเวลาถ่ายนะคะ กดปุ่มนี้นะคะ มันจะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้นะคะ <coughs> ตอนนี้มันอยู่ที่แฟลช auto อยู่เนาะ เวลาเราเลือกปรับแฟลชปรับตรงนี้นะคะ นี่ไม่อยากใช้งานแฟลช มันจะมีรูปแบบ อย่างนี้นะคะ ไม่ใช้แฟลชเนาะ <coughs> กดชัตเตอร์ลงครึ่งนึงก่อน กดถ่าย ถ้าเราอยากใช้งานแฟลชตลอด ก็คือเป็นตัวที่2นะคะ ที่เป็นรูปแฟลชเลยนะคะ แฟลชก็จะติดนะ ตัวที่3เป็นโหมดถ่ายกลางคืนนะคะ ที่เป็นรูป อันนี้ชี้ไปแล้วก็ ถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ ที่ว่ากดชัตเตอร์ค้างแล้วก็มันก็จะถ่ายแบบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โหมดทีวีโหมดทีวีในที่นี้ก็คือ เราถ่ายกลางคืนไม่เปิดแฟลชนะคะ ก็คือสมมติเหมือน มันมี background อยู่ข้างหลังที่มันเป็นพวกจอพวกอะไรอะ่ะ เราก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะคะ ก็เวลาถ่ายก็มือนิ่งๆหน่อยนะคะ มันต้องโฟกัสที่จอแบบนี้นิดนึงนะคะ หมายถึงว่าโฟกัสไกลนิดนึงนะคะ6นะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นตัวเลขอะไรถ้ามันไม่ขึ้นแบบพวกสัญลักษณ์อะไรก็คือแสดงว่ามันเป็นโหมด auto เนาะ ก็โหมด auto ก็คืออย่างที่เราแจ้งนะคะ ก็กดถ่ายไปเรื่อยๆนะคะซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะ ตรงนี้มันถ่านอาจจะอ่อนก็ได้นะคะ ของเรามันกระพริบนะคะ การใช้งานเราอาจจะมีประมาณนี้ ไม่ใช้งานแฟลชนี่กดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งก่อน ให้กล้องจับโฟกัสในระยะที่มันจะโฟกัสก็ประมาณสัก1 เมตรนะคะ นี่แล้วก็กดถ่าย เอากล้องชาร์จนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะชัตเตอร์ก็ลั่นปกติ รูปที่9แล้วนะคะ เปิดปิดกล้องตรงนี้ ใช้งานง่ายๆตัวนี้เหมาะกับมือใหม่เลยนะคะ เหมาะกับมือใหม่เพราะว่ามันมีแค่เปิดกล้อง แค่กดถ่ายกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายแล้วก็ใช้งานแฟลชก็ได้นะคะ ตั้งเวลาถ่ายก็ได้ซูมเข้าออกตรงนี้ก็ได้นะคะ แถมยังมีตัว ล็อกฝาหลังด้วยเนาะ การทำงานของกล้องหลักๆจะมีประมาณนี้นะคะ กล้องเป็นกล้องออโต้ก็คือถ้าเราถ่ายจบม้วนนะกล้องมันจะกรอฟิล์มกลับอัตโนมัติให้เลยนะคะ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมันเนาะ เราก็แค่กดถ่ายจนหมดม้วนนะคะ พอถ่ายจนหมดม้วนแล้วก็มันจะมีเสียงกรอแล้วก็คือเอาฟิล์มออกไปล้างได้ แล้วก็ถอดถ่านออกมานะคะ ถ้าไม่มีฟิล์มอยู่ควรถอดถ่านออกเนาะ แต่ว่าถ้ายังมีฟิล์มค้างอยู่ในกล้องควรใส่ถ่านค้างไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดถ่ายให้ครบตามจำนวนฟิล์มเลยนะคะ มันก็จะกรอฟิล์มกลับนะ อันนี้เป็นฟิล์มตัดนะคะ ไม่ใช่ฟิล์มที่มันครบตามจำนวน 36 รูปนะ อันนี้ถ่านเราว่าถ่านมันค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ฟิล์มหมดแล้วนะคะ เห็นไหมมันจะนับถอยหลังนะคะ กรอฟิล์มกลับ เสียงดังนิดนึงนะคะ จะขึ้นตัว E เนาะ แล้วก็ปิดกล้อง อย่าลืมเปิดปลดล็อกก่อนที่จะเปิดฝาหลังเนาะ ถ้าเราล็อกนะคะ อันนี้ก็คือส่งฟิล์มไปล้างได้นะคะ โอเค การทำงานหลักๆของกล้องจะมีประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ